กรณีเหมืองแร่ทองคำชาตรีของบริษัทอัครารีซอร์เซสที่กลับมาเปิดให้บริการกลับมาเดินหน้าเหมืองแร่เมื่อประมาณ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะนี้กำลังเกิดคำถามโดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะว่ากพรอนุมัติให้เปิดได้อย่างไร ทั้งๆที่ยังต้องรอตรวจสอบสุขภาพของผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ในชุมชนนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้ตรวจสอบสุขภาพแล้วพบว่ามีสารโลหะหนักในร่างกายค่ะเรื่องนี้คงจะเป็นเรื่องที่ยังต้องหาคำตอบ ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็มีคำถามจากองค์การสหประชาชาติถึงแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องเหมืองทองคำในประเทศไทยด้วย ติดตามรายงานจากคุณภัทราพรตันงามค่ะ
ว่าตกลงเนี่ยสาเหตุเนี่ยมันมาจากอะไร ที่จะแก้ไขที่ตัวสาเหตุเพราะตราบใดก็ตามโรคพิษจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าเราไม่แก้ไขที่ตัวสาเหตุ ซึ่งอาจจะใช่เหมืองก็ได้ไม่ใช่ก็ได้ไง ใช่ไหมฮะผมผมไม่ได้ปรักปรำตรงนั้นไง ถูกไหมฮะถ้ามันไม่ใช่ เราจะได้หาวิธีแก้ถ้ามันใช่เราก็แก้ไปมันก็ตรงไปตรงมา
คำถามจากนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน มีข้อสงสัยว่าทำไมกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ จึงอนุมัติให้บริษัทเหมืองแร่ทองคำเปิดถลุงทองคำต่อได้ ทั้งที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าสารโลหะหนักในร่างกายชาวบ้านรอบเหมืองแร่ทองคำกว่า สี่ร้อย คนนั้น เกี่ยวกับการทำเหมืองหรือไม่ และเป็นประเด็นที่ชาวบ้านต้องการคำตอบ
นะครับโดยปกติเนี่ยมันมีมันมีสารอยู่แล้วในพื้นที่สารโลหะหนักพวกนี้ครับ อันนี้เราเองเราก็มองว่าถ้า ผลการศึกษาเนี่ยมันออกมาเป็นว่าเกิดจากการทำเหมืองจริงๆเนี่ยเราคงต้องมีมาตรการบางอย่าง
ผมไม่ได้ดูถูกท่านเพียงแต่ว่าคำชี้แจงเนี่ยต้องเป็นเรื่องเป็นราวมีหลักเหตุผลถ้าไม่ตรงประเด็นผมก็มีหน้าที่ต้องซัก นึกออกไหมครับถ้าตอบไม่ได้ผมเชิญระดับอธิบดีมาแล้ว ถึงเชิญอธิบดีมาถ้าอธิบดีตอบไม่ได้ผมก็จะเชิญรัฐมนตรีมาถ้าบอกเป็นนโยบายของรัฐมนตรี ไม่งั้นแล้วบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยมันจะทำงานอะไรกันได้ถ้าไม่สามารถพูดกันอย่างตรงไปตรงมา ถ้าการทำงานตรงนั้นเปิดเผยโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตไม่ทรยศต่อประชาชนมันมีอะไรที่ต้องปิดไงครับ
ตัวแทนผู้บริหารเหมืองแร่ทองคำยืนยันว่าได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กพร.สั่ง ทั้งการจัดเวทีสาธารณะใน สาม จังหวัด และส่งผู้มีสารโลหะหนักไปตรวจสอบ และผลตรวจโรงพยาบาลทั้ง สองร้อยห้าสิบแปด คน แพทย์ไม่พบสารโลหะหนัก และบริษัทจะสรุปรายงานผลแนวทางแก้ปัญหาให้กพร.เป็นทางการ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้
ผมทราบว่ามีข้อโต้แย้งจากหลายฝ่ายว่าการที่พา คนไปพบแพทย์เนี่ยจะเป็นการตรวจร่างกายตรวจสุขภาพการรักษาตรงนั้นผมจะไม่ก้าวล่วงไปคือถือว่าเป็นคงคงต้องเป็น วินิจฉัยของคุณหมอครับว่าคุณหมอได้ตรวจแล้วดูนู่นดูนี่ดูนั่นแล้วเห็นว่ามีอะไรต้องทำเพิ่มเติมหรือไม่ถ้ามีก็แจ้งทางบริษัทบริษัทก็ดำเนินการตามที่ทางคุณหมอให้ความเห็นมาในทันที
ตัวแทนชาวบ้านตั้งคำถามถึงกพร.ที่ออกใบอนุญาต แม้ว่าพบสารโลหะหนักในร่างกายชาวบ้าน ตามรายงานผลกระทบสุขภาพและสิ่งแวดล้อมหรือ อี เอช ไอ เอ ตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก รวมถึงผลตรวจของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยรังสิตที่พบสารโลหะหนักกว่า สี่ร้อย คนเมื่อปลายปีที่แล้ว
คนที่เกี่ยวข้องในการอนุมัติอนุญาตให้ไปได้ยังไง เพราะผลเลือดออกมาแล้วว่ามันมีสารหนูแมงกานีสหรือมีตัวอื่นๆที่มันปนเข้าไปเนี่ยยังปล่อยให้มีการเปิดโรงงานประกอบโลหกรรมได้ยังไงเนี่ยมันก็คุณรู้อยู่แล้วว่ามันมีอ่ะทำไมคุณไม่เอาตรวจรักษาล่าช้ายังไม่พอนะคะแถมสั่งให้มีการขยายได้เนี่ยค่ะ
เราร้องเรียนมาจากหน่วยงานราชการเนี่ย เรียกได้ว่าเกือบเกือบ ทั้งอายุงานของบริษัทเลยก็ว่าได้ แต่ไม่มีใครไปดูแลหรือไปรับผิดชอบ หรือไปทำอะไรให้เราเลย ไม่เยียวยาไม่แก้ไข เพราะฉะนั้น เราไม่ไว้ใจหน่วยงานใครทั้งนั้น
ตัวแทนกระทรวงสาธารณสุขชี้แจงว่ากระทรวงสาธารณสุขจะตั้งคณะกรรมการแพทย์ที่มีผู้เชี่ยวชาญด้านพิษวิทยาเพื่อทำแผนที่ความเสี่ยงพื้นที่แก้ปัญหาและแบ่งกลุ่มผู้ป่วยเป็นสามกลุ่มคือกลุ่มที่มีสารโลหะหนักเกินค่ามาตรฐาน สี่ร้อย คน กลุ่มที่มีสารแต่ไม่เกินมาตรฐานเพื่อขยายผลดูแลชาวบ้านอีก หกพัน กว่าคนรอบเหมืองอย่างเป็นระบบ ขณะที่ตัวแทนกรมอนามัยระบุว่าจะทราบผลตรวจการบริโภคอาหารของประชาชนจำนวน สี่ร้อย หลังคาเรือนที่เก็บตัวอย่างน้ำประปาน้ำบ่อตื้นซึ่งจะวิเคราะห์ร่วมกับผลตรวจเลือดและปัสสาวะเพื่อหาค่าความเสี่ยงนำไปสู่การกำหนดพิกัดระบบสาธารณูปโภคใหม่ทั้งระบบ นายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนระบุว่าขณะนี้องค์การสหประชาชาติสอบถามว่ารัฐบาลดูแลปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรเพราะเรื่องนี้อยู่ในช่วงประกาศใช้กฎอัยการศึกและเป็นช่วงที่รัฐบาลประกาศเดินหน้าลงทุนนโยบายเหมืองแร่ที่จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน ภัทราพร ตันงาม ไทย พี บี เอส รายงาน